เอาละครับมาถึงอีกงานหนึ่งงานนี้เป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์พุ่มพวงนั่นเองครับซึ่งเพิ่งจัดรอบสื่อมวลชนกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราก็เลยรีบไปเอาข่าวแล้วก็มาบอกกันเลยครับมาดูกันสิว่าถ้าพูดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์กันแล้วเนี่ยดาราคนไหนจะนึกถึงเพลงอะไรแล้วเสียงเขาจะดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
นักร้อง สิครับ นักร้องบ้านนอก โอ้โหเพลงนี้ยากมากเลยนะเมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
แม่ผมคิดว่าพี่ป๋อคิดถูกแล้วนะครับว่าเอาดีทางด้านนักแสดงไปดูคนต่อไปกันดีกว่าครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
แม่คุณอ๊อฟเสียงดีนะครับเนี่ยแต่ที่เลือกเพลงนี้คิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยอุ้ย คิดแล้วขนลุก เอาล่ะครับเรามาดูลีลาของดีเจนุ้ยกันบ้างดีกว่า
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควายหุยหุยเขานั้นคงแหนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเกี้ยวยาหุยหุยนึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา
แม่ดูลีลาซะก่อนไม่ธรรมดาจริงๆครับแต่ท่าทางจะหยุดไม่อยู่แล้วล่ะครับเนี่ย
ขอเชิญ ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวง
แม่ท่าทางจะอาการหนักจนเอาไม่อยู่แต่แล้วล่ะครับเอาเป็นว่าล้วงลับสับปะรดของเราขอลาไปก่อนสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่สัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ